สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปู่ช่างต้นทาทาชนบุรีนะฮะวันนี้จะมีรถมานําเสนอขายหนึ่งคันนะฮะอันนี้จะเป็นรถทาทา CNG แท้ร้อเปอร์เซนจากโรงงานนะครับอันนี้ปี2011นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะดูเครื่องกัน <c oughs> ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับอันนี้จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับอ่าตัวหัวโหนกเป็นตัวหลบวาลวอ่ามาฟังเสียงเครื่องกันนะ,ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวมีรีโมทนะฮะเซ็นท่านล็อกอ่าฟังเสียงเครื่องกันดูนะนเครื่องติดง่ายนะครับแอร์เย็นนะไม่ต้องกลัวคนะันนี้ แอร์เย็นเจ็บขายตามสภาพนะนี่เดี๋ยวเราเรามาดูภายนอกก่อนนะฮะดูเครื่องยนต์นะครับน,หน่หนึ่งหนึ่งพัดลมคอนเดนซเซอร์ทำงานปกติแอร์เย็นนะปกตินะครับยางใหม่ๆสีเส้นนะครับยางสีเส้นใหม่ๆเลย ให้ดูสภาพโดยรวมภายนอกก่อนตัวนี้จะมีติดถังเพิ่มใบที่สามมาแล้วนะฮนะตัวนี้จะวิ่งได้ประมาณอ่าเทียบเท่ากับตัวตัวนู้นนะฮะให้ดูสภาพโดยรวมก่อนนะตามสภาพนะขายตามสภาพนะ <c oughs> <c oughs> ยางสีเส้นใหม่นะครับ สวยๆไปเลยแอร์เย็นเจียบอันนี้นะจะเปิดราคาอยู่ที่ห0 0 0 0บาทเท่านั้นนะครับห้าหมบาทเอาไปห้า0 0ื่บาทนะสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอูช่างต้นทาทาชุลบรีนะ0ูน2 2แ2ดศูนะอ่า สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหารถทาทาเอาไว้ใช้งานนะติดต่อสอบถาม้วเข้ามาได้นะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะขายตามสภาพเลยนะราคาจะเปิดอยู่ที่50,000บาทเท่านะั้นะนะคันนี้ปี2011นะเรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชนบุรีซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ